สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับมะปรางอีกแล้ว วันนี้มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ งวดที่แล้ว ปังได้เลขมาวันออกไม่ได้ว่าได้หรอก คือมีคนฝันว่าเด็กบอกเลขสองเจ็ด ปังก็เลยซื้อซื้อสองเจ็ดแต่ว่าไม่กล้าบอกทุกคน ปังก็ไปไล่ไล่ดูฝันดูว่ามีคนฝันสองเจ็ดหลายคนวันนั้นนะ แล้วก็ก่อนวันหวยออกก็มีคนฝันสองเจ็ดหลายคนแต่ว่า มันเล่าไม่ทันนะคะ แล้วก็ ที่ว่าไม่บอกเพราะว่า ไปดูเลขของยายฝันแม่นแกฝันหกหนึ่งสี่ไง ปังก็เลยแบบลังเลว่าเฮ้ยจะออกหรือไม่ออกเพราะว่ายายแกฝันแม่นอยู่อะ ปังก็โดนหนึ่งสี่ไปเยอะเหมือนกัน งวดที่แล้วนะคะ ก็งวดนี้ปังคำนวณได้แล้ว ปังไล่ๆจับตัวเลขมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแนวเลขใหม่ ถ้ามันเดินตามนี้ ก็ บางคิดได้แปดศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์ ก็ก่อนจะเล่าความฝันขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยเนาะผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ดฝันต่องวด ฝันเห็นของลับตัวเองในมือถือของน้อง เราก็ดูโห ทำไมเรานอนอ้าขาขนาดนี้เห็นของตัวเองเราก็รีบลบแล้วเดินออกไปหน้าบ้าน มีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินมาเราถามว่ามีหกเก้าไหมแม่ค้าบอกว่ามีเราเลยเอามาสองใบนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันต่องวดฝันวันที่สิบเจ็ด ฝันว่า นั่งรถกระบะเพื่อนแล้วรถไหลไปชนไหลทาง ดึงเบรกมือก็ไม่อยู่ ทะเบียนรถเพื่อนแปดศูนย์สาม แล้วก็ฝันว่าขี่รถเครื่องแล้วมีลูกหมานะวิ่งตาม บิดจะให้พ้นน้องหมาแต่บิดเท่าไหร่เหมือนเร่งไม่ขึ้น ทะเบียนรถหกสามเจ็ดสามคนนี้เล่นหวยรายวันด้วยนะคะนอยลาวไทย ต่อมาผู้หญิงฝันต่องวดวันที่สิบเจ็ดฝันว่ามีคนเรียกให้ไปดูเลขข้างหลังหุ่นเด็กสองคนยืนอยู่คู่กัน เห็นคล้ายๆดินจอมปลวก พอเดินไปดูข้างหลังอ่ะดูไปดูมาเป็นฐานหลวงพ่อรวยองค์ใหญ่มากเขาบอกเห็นเลขสีขาวเลข แปดสามแปดเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ดฝันต่องวด ฝันเห็นเลขในป้ายทะเบียนรถ แปดแปด เก้าศูนย์ งวดที่แล้วเขาฝันนะคะ ที่ว่าปังเล่าไปเนาะ สองเจ็ดศูนย์ ตัวสีแดงแล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ด ตัวสีดำ แต่เมื่อวันที่สิบแปดออกหวยลาว แปดแปดหกศูนย์ คนนี้ก็เล่นหวยลาวด้วย ไปตรงกับเลขสูตรปังเลย แปดเก้าศูนย์ แปดศูนย์เก้า ต่อมาผู้หญิงฝัน ผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ด ฝันต่องวด ฝันว่ารถน้ำมันรั่วแล้วไฟไหม้ จะไปดับไฟนึกได้ว่าจะระเบิด ตกใจวิ่งไปบอกคนงานก่อสร้างให้ช่วย แต่เขาไม่มาช่วย โมโหโทรฟ้องแฟนนะคะ ทะเบียนรถ สามเก้าศูนย์ศูนย์ ต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวันที่สิบเจ็ด ฝันต่องวด ฝันว่าไปร้านอาหารกำลังเปิดร้านใหม่ แต่น้ำกำลังจะท่วม กำลังจะขี่รถเครื่องกลับบ้าน ขี่ลุยน้ำรู้สึกว่าหลงทาง น้ำลึกลงเรื่อยๆ ทางก็เริ่มมืด ถนนไม่มีรถคันอื่นเลย เลยเริ่มสวดมนต์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธังโสอิ อิโสตัง พุทธ ปิติอิ รถเครื่องก็ลอยพ้นน้ำ ลอยผ่านตลาด ผ่านวัด ผ่านคนที่เดินอยู่ในตลาด คนมองเต็มเลย รถก็ลอยไปตามที่เรานึก เขาก็นึกว่า เอ้ย รถลอยได้ดีเลย ลอยไปบ้านน้าได้ไหม รถก็พาลอยไปบ้านน้าเขา พอไปถึงบ้านน้าเนี่ยที่สารคาม เลยเล่าให้น้าเขยฟังว่ารถเครื่องอะลอยได้ น้าเขยบอกว่าพระคาถาทำให้รถเครื่องอะลอยได้ ทะเบียนรถ เก้าห้าเก้าสอง รถลอยได้นะคะ ฝันต่องวด เก้าห้าเก้าสอง ใครชอบก็ไปหาลอตเตอรี่ดูเนาะ ต่อมาผู้ชายฝันต่องวดฝันว่าคนรู้จักมาเปิดแผงลอตเตอรี่ เปิดออกมามีแต่เลขหกเจ็ดทุกใบเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบแปด ฝันเห็นลูกพี่ลูกน้องผู้ชายที่เสียไปแล้ว ว่าเขาอะนอนป่วยอยู่ที่บ้านเขา เราแล้วก็เพื่อนๆสมัยเรียนไปเยี่ยม เพื่อนยื่นซองขาวบอกว่าให้เขา เขาเห็นเลข เก้าศูนย์ หรือ เจ็ดศูนย์ นี่แหละ แล้วก็วงกลมที่ตัวเลขสีแดง คนนี้เล่นนอยลาวไทย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบแปดฝันว่าลมพายุพัด ฟ้าผ่าบ้านพังบ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับหนึ่ง เมื่อคืนปังก็ฝันปังจำได้แค่ ปังไม่มั่นใจว่าหนึ่งสี่เก้าหรือสองสี่เก้า สองตัวล่างปังพยายามนึกแล้ว ตอนเช้านาฬิกาปลุกปังจำได้นะพอปังหลับต่ออ่ะปัง ตื่นมาอีกทีจำไม่ได้แล้วอ่ะจริงๆปังจำได้ทั้งสามตัวสองตัวเลยหนึ่งสี่เก้ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบแปดฝันว่ารถโดนขโมย ทะเบียนรถ สามเจ็ดแปดศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันต่องวดฝันวันที่สิบเจ็ด ฝันว่าคลอดลูกเป็นเด็กผู้ชายคลอดออกแล้วเดินเดินได้เลยตอนคลอดเนี่ยพยายามเขียนน้ำหนักเด็กแรกเกิด หกจุดสี่ห้า โลนะคะคนนี้เล่นแต่หวยรัฐบาล ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ดฝันต่องวด ฝันว่าไปไหว้พระธาตุเจอคนแปลกหน้าชายสามหญิงหนึ่ง เขาเรียกให้ไปรวมกลุ่มเราถามว่ามีอะไร ผู้หญิงบอกว่าเรากำลังจะโชคดี งงว่าโชคดีอะไรเหมือนเขาอะให้จับฉลาก สองคนแรกจับได้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเราจับได้หนึ่งเก้า เราบอกว่าหนึ่งเก้าเนี่ยเลขวันเกิดพอดีเลยอีกสองวันก็วันเกิด เขาบอกให้มารวมพลังแผ่บารมีจะได้มีโชค เขาบอกว่าพวกพี่อะบุญไม่ถึง เราถามว่าเราบุญถึงใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ คนฝันอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะคนนี้ฝันแม่น เล่นหวยลาวกับหวยไทยฝันแม่นงวดที่แล้วเขาฝันสองเจ็ดเจ็ดสอง เขาฝันก่อนหวยออกปังไม่ได้เอามาเล่าเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ดฝันต่องวด ฝันเห็นอวัยวะเพศเด็กผู้ชาย เด็กเดินถือป้ายกีฬาสีโรงเรียนเขียนเลขตัวสีแดงเลขสามสอง ต่อมาผู้หญิงฝันต่องวดเหมือนกันฝันเห็นปลาเยอะมาก แล้วก็ชั่งกิโลขายแล้วมีผู้หญิงเนี่ยมาคุยด้วย เขาเอากระดาษที่เขาอะซื้อหวยงวดวันที่หนึ่งอะมาให้ดู เขาบอกเห็นเลขหกหนึ่งถ้ากลับหัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบเจ็ด ฝันว่าพี่สาวซื้อตุ๊กตามาเยอะ วางเรียงเป็นแถวแถวละห้าตัวสามแถวเราถามว่าทำไมซื้อมาเยอะจังพี่บอกว่าลดราคาแค่เนี้ย หมดหมดเนี่ยแค่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท คนนี้เล่นฮานอยแล้วก็รัฐบาลนะคะ ตัวเลขสองเก้า หนึ่งเก้า แต่งวดนี้ปังคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ แปดศูนย์เก้า ถ้าใครชอบก็ลองจัดดูนะคะ ก็ปกติอยู่แล้วหลังจากหวยออกปังจะหายไปหลายวัน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอด คือปังจะมาเล่าใกล้ๆวันหวยออกเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ยังได้ไปตอบใครเลยนะคะ งวดที่แล้วถูกได้กำไรมา หกพัน บาท นะคะ ก็งวดนี้ เดี๋ยวเรามาคัดกันใหม่เนาะ ปังบอก หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ไม่ไม่เข้าไม่เคียงไม่ใกล้เลยอะ เสียดายมากเลย ไม่รู้ว่ามีใครตามแล้วเสียเงินมั่งอะ ปังรู้สึกแบบเสียใจอะ ไม่ได้บอกตัวเลขที่ถูกกับทุกคนนะคะ งวดหน้าเนาะ เอาว่ากันใหม่เนาะ งวดนี้ก็คือ งวดที่ผ่านมาก็คือ เอ่อ
เอาโหดๆอ่ะ
ถือว่าบุญเราไม่ถึง เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวปังฟันเน้นๆให้ เริ่ม เริ่มใหม่ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ